สวัสดีครับ นี่ถ่ายน้ำมัน kx033 นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเติม น้ำมันตัวเดินเวลาถ่ายก็ตั้งประมาณนี้ เปิดรูบนกับรูล่าง รูนี้กับรูนี้ คันนี้ก็กำลังเติมนะครับ น้ำมันเครื่องจะใช้อยู่ประมาณ 7 ลิตรนะครับ น้ำมันตัวเดินก็อยู่ประมาณ 0.8 0.9 ลิตร นี่ครับ น้ำมันเครื่องตาช้าง 7 ลิตร น้ำมันมอเตอร์ตัวเดิน น้ำมันเกียร์เบอร์ 90 0.9 เกือบ 1 ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องทุกๆ 250 ชั่วโมง น้ำมันตัวเดินทุกๆ 500 แต่ว่าผมแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ 250 ชั่วโมงเลยก็ได้ kx033 เป็นของ เปลี่ยนกรองโซล่ากรองเครื่อง น้ำมันเครื่อง
ก็เลี้ยวมา